ตรงนี้มาย้ำเตือนในเรื่องของการฉีดวัคซีนประจำปีนะครับ โดยตอนนี้เองทางโรงพยาบาลยะลาครับก็ร่วมกับสาธารณสุขเครือข่ายเปิดให้บริการฉีดวัคซีนโควิดประจำปี และวัคซีนไข้หวัดใหญ่ครับ โรงพยาบาลยะลาและสถานบริการสาธารณสุขเครือข่ายได้ร่วมกันเปิดให้บริการฉีดวัคซีนโควิดประจำปี พร้อมฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะครับ ซึ่งประชาชนสามารถ walk in โดยแสดงบัตรประชาชนสูติบัตรเข้ารับบริการได้ที่โรงพยาบาลยะลาได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 16:30 น.นะครับ ส่วนที่ PCC ธนวิถีเวชกรรมซอย 24 ได้ทุกวันพฤหัสนะครับ เวลาตั้งแต่ 13:30 น.ถึง 15:30 น.ครับ ส่วนที่สสม.บ้านสเต็งทุกวันศุกร์เวลา 8:30 น.ถึง 12 น.สสม.เทศบาลในวันอังคารนะครับ เวลา 8:30 น.ถึง 12 น.ครับ และสสม.ตลาดเก่าทุกวันพฤหัสบดีเวลา 8:30 น.ถึง 12 น.นะครับ อย่างไรก็ตามการฉีดวัคซีนโควิด -19 ประจำปีจะเริ่มฉีดในปี 2566 เป็นปีแรก ฉีดปีละ 1 เข็ม โดยแนะนำให้ฉีดช่วงก่อนฤดูฝนนะครับ หรือตั้งแต่เมษายน เราคาดว่าเชื้อจะระบาดมากในช่วงฤดูฝน ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขครับมีวัคซีนเพียงพอสำหรับประชาชนที่ต้องการฉีดเกือบ 20 ล้านโดส และสามารถรับการฉีดวัคซีนโควิด -19 พร้อมกับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้ครับ
ขณะเดียวกันสำหรับผู้ป่วยโควิดจังหวัดยะลาในขณะนี้นะคะ พบว่าช่วงหลังสงกรานต์เทศกาลรายอก็มีผู้มีอาการไข้ไอ น้ำมูก เจ็บคอหรือว่าอาการสงสัยเข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด ที่โรงพยาบาลยะลาอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ต้องขอย้ำว่าการฉีดวัคซีนโควิด -19 นะคะ สามารถช่วยสร้างภูมิคุ้มกันโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยจะต้องทำควบคู่ไปกับการสวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่างล้างมือให้บ่อย และหลีกเลี่ยงพื้นที่แออัดค่ะ